ฟอร์ดวันนั้น วันที่ลูกค้าขับมาขายหน้าโชว์รูม นะแล้วก็หายไปอีกสามวัน แล้วก็กลับมาวันนี้
อืม
ลูกค้ากลับมาขายแล้ว <laughs> วันนั้นขับเข้ามาเช็คราคา แล้วก็ไปถามพ่อ ถามแม่ ถามแฟน ถามปู่ถามย่า ถามตา ถามยาย ถาม ลูกถามหลาน เอ้ยถามเยอะไป <laughs> สุดท้ายก็กลับมาขายให้เกษมรถซิ่งครับ นะนี่แหละครับพี่น้องไอ้บ่ได้อ่าบ่ได้มัดมือชก หรือว่าแบบว่าบ่ได้แบบว่าบังคับที่จะขาย ลูกค้าสามารถเข้ามาเช็คราคากับไอ้เสมได้เลย มักพอใจจังค่อยขาย เออโทรเข้ามาไอ้เสมคอยจะเอารถไปเช็คราคาเด้อ เบิ้งให้แน่ซื้อได้จากบาท เบิ้งไปได้เดี๋ยวคอยไปถามเมียเด้อเราจะขายบ่เออโทรมาอีกสามที่เมียโอเคเลยไอ้เสม
อืม อืม
ขายเลยอะเออไปเช็คมาหลายมองแล้วสู่เจ้าไม่ได้เห็นมองหรอก <laughs> นั่นคือเป็นจังสั้นเห็นบ่เขาเรื่องให้อิสระทั้งความคิดของลูกค้า
<chuckles> เออ ครับ
ให้อิสระสำหรับทุกคนที่เขามาใช้บริการบ่ต้องมัดมือชกเขาครับพี่น้อง
อืม
นะคันเขาพอใจเฮา เขาก็จะขายเฮา
อืม
เออถึงเขาจะซื้อถือถือก็เขาก็สั่งเออโอ้ยคือว่ามวนขึ้นมาเลย <laughs> ขายให้เสียมรถซิ่งก่อนนะเห็นปะเห็นปะ
อื ม อืม
เออเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ลูกค้าความพอใจของลูกค้าครับคันเขาพอใจราคาหมองนี้เขาก็ขายหมองนี้คันไปได้หลายกว่าหมองอื่น ก็ไปขายหมองอื่นครับเพราะว่า เอารถมาให้เบิ้งแค่เบิ้งกันแค่สิบนาทีมันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นอันนี้ฝากให้พร้อมครับอ้าวฟอร์ดวันนั้นกับวันนี้ มาอยู่กับไอ้เสมรถซิ่งแล้วสี่ประตูกับข้างวัดหกพันแต่งออฟโรด นะ สวยงาม เบาะแตกดากหน่อยนึง เดี๋ยวซ่อมให้นะจ๊ะ เลขไมล์เท่าไหร่กี่หมื่นนะ
เจ็ดหมื่น ครับ
เจ็ดหมื่นโล โอ้โหสี่ประตูแต่งสไตล์ออฟโรดเห็นบ่เห็นหุ้งบ่
เห็นหน่อยหนึ่งครับอ้าย
อืมมืดก็มืดครับ
ครับ
นะรถก็มืดพร้อม
กลางวันอ้ายไปไสครับ
นะ เออกลางเว้นแดดมันร้อนกัน <laughs> สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที สี่ โฟร์ ซี
อืม
ที่มีแต่สติกเกอร์
อืม ใช้งานไม่ได้
<laughs> ใช้งานไม่ได้เพราะว่าติดสติกเกอร์มาหลอกๆนะจ๊ะ
ไม่ติด ติดแล้วมันจะแรงขึ้นไหมครับพี่?
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะแรงดุดัน
อา
อาจจะเป็นคลิกก็ได้ ตอนแรกไม่ติดก็ไม่เท่าไหร่
อืม
พอติดขึ้นไปเอ้ยรู้สึกว่ามันแรงขึ้น
แรงขึ้นเนาะ
สวยๆครับนาลูกค้าขับมาขายหน้าโชว์รูมครับพี่น้อง ผู้ใดจะขายรถผ่อนรถบ่ไหว นะต้องการปิดเล่มปิดภาระต้องการรีไฟแนนซ์ผ่อนถูกลง หรือว่าต้องการรถตัวใหม่ที่แบบ ผ่อนแพงๆคืน
อืม
สามารถเปลี่ยนได้ หรือผู้ใดผ่อนแพงๆอยู่ไอ้ มีรถเก่าบ่ ข่อยว่าเศรษฐกิจบ่ค่อยดีช่วงนี้
อือ ๆ
<laughs> ข่อยจะไปเปลี่ยนรถเก่าหรอกครับไอ้เออแล้วแต่เฮาเลย มีรองรับให้เบิดนะบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนครบวงจรแค่นั้นครับนะปิดเล่มให้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ต้องห่วงว่าเอามาแล้วไม่ปิดไม่มีจ้ะเออไม่มีจัดให้ทุกคันอยู่แล้ว เอาลืมเปิดห้องเครื่อง จมูกสันดังมันไงดีเนาะ
อืม คือสิหายใจโล่ง
เออ เจ้าของสวนทุเรียนเจ้าของ สวนยูคามาเอาเด้อคันนี้นะครับเด้อแล่นงานก่อสร้างลูกน้องนั่งหลังรถบูบู นะฝาโปร่งไม่เคยถอดแต่ว่า ดินเยอะหน่อยยังไม่ได้ล้าง นะหากเข้ามาได้โตมากอะเอามารีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งได้เลยเพราะว่าพี่น้องก็จะเห็นอ้าวไอ้เสียมเพิ่งจะรีวิวตอนเขามาขายเจ้าคุณรีวิวขายแล้วที่แหละน่ะเขาเอามาขายให้ไอ้เสียมครับพี่น้องนะทั้งสี่แหละครับนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้นะฟอร์ดปีสิบแปด สิบเก้าออกรถศูนย์บาทนะปีแรกผ่อนหกพันปีที่สองผ่อนราคาเต็มที่เก้าพันบาทนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรสามารถเช็คราคากับอ้ายได้ทั้ง Facebook หรือทั้งไลน์นะครับ inbox เข้ามานะแค่นั้นพอเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นะอ้าวออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนไปเดียวกับฟอร์ดลูกค้ามาขายหน้าโชว์รูม แต่งสไตล์ออฟโรดค่างวด หกพัน ว่าจังใดในหัวทั้งหลาย แจ๋ว